สวัสดีครับอาจารย์ที่รักและเคารพนะครับแล้วก็ลูกศิษย์ที่น่ารักทุกคนนะครับ ครูเห็นลูกศิษย์แล้วรู้สึกหัวใจมันเต้น เห็นลูกศิษย์นะครับหัวใจมันเต้นจริงๆถ้าคนเราไม่มีหัวใจอยู่ได้ไหมครับ ไม่ได้หัวใจเนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกสุขภาพ นักเรียนลองยกมือสิ ยกมือขวายกมือซ้าย นักเรียนยกทำไมอะครับอ้าว เพราะเราโดนสั่งให้ยกใช่ไหม เช่นเดียวกันครับเวลาเราเจ็บป่วย กูไม่ได้หลอกให้เรียนยกมือนะ เวลาเราเจ็บป่วย ร่างกายเราเราก็บอกว่าเราเจ็บป่วยเราต้องมาดูแลสุขภาพ ขณะที่ร่างกายเราไม่เจ็บป่วยเราก็ไม่สนใจมันจริงไหม จริงไหม เช่นนักเรียนวันเนี้ยโหตื่นเช้ามาเมื่อเช้าหน้าดำหน้าเขียวเลยแบ่งเบ่งสามสี่รอบเบ่งแล้วเบ่งอีกมันไม่ออก นักเรียนก็มาสนใจสุขภาพเรื่องการกินว่าเฮ้ย ในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย ตัวเราเองเนี่ยใช่ไหม นักเรียนดูดูหน้ายิ้มหน่อยสิยิ้มหวานเออ ตื่นมานักเรียนหน้าดำคล้ำเครียดหน้าเขียวตาเขียวเกิดจากอะไรถามครูถามนักเรียนว่าเกิดจากอะไร โอ้โหอาจารย์เมื่อคืนนะ หนูเบ่งสามรอบเข้าห้องน้ำสามรอบมันไม่ออกมาสูดอากาศเลยสักรอบหนึ่ง มีเฮือกสุดท้ายอาจารย์ หนูผมจับขอบขอบถังน้ำเลยจับแล้วลมปราณเอื้อกสุดท้าย มันออกมาเป็นชุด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  ทันใดนั่นเองมีเลือดหยดออกมานักเรียนก็เริ่มรู้ประเมินตัวเองว่าเฮ้ยสุขภาพเราไม่ดีแล้วนะระบบขับถ่ายไม่ดีสามวันที่ผ่านมาเราไม่ได้กินกากใยอาหารเลยใช่ไหมครับ มัวแต่กินอะไรฟาสต์ฟู้ดนะครับอาหารจานเดียวไม่มีผักไม่มีอาหารเราเริ่มเสีย พอไปหาหมอหมอบอกว่าถ้าคุณไม่ดูแลสุขภาพตนเองนะไม่ทำให้จิตใจแจ่มใสไม่เครียดนะ ถ้าคุณเครียดเนี่ยอีกสองวันเนี่ย ลำไส้ใหญ่จะทะลักออกมาด้านนอก ทวารทั้งทวารออกมารวมกันอยู่ด้านนอก กลัวไหมครับ กลัวเพราะผู้ที่มีความรู้เหนือกว่าเป็นคนบอกใคร บอกเราให้ทำ ดังนั้นคนที่มีสุขภาพดีได้นั้นมันมาจากพื้นฐานการดูแลตนเองจริงไหม หัวใจนักเรียนอยู่ตรงไหน ตรงไหน เออในตำรานักเรียนบอกหัวใจจะต้องอยู่ด้านซ้าย เบาเลยหัวใจอยู่ไหน เออตรงกลางเยื้องๆไปด้านซ้ายแสดงว่าใจเอียงซ้าย ใช่ไหมแสดงใครที่นั่งด้านซ้ายเราเรารักเขามาก จริงป่ะเอาละสิหันไปดูกันใหญ่ นักเรียนครับวันนี้เดี๋ยวเรามาหาวิธีการดูแลสุขภาพโดยวิธีการออกกำลังกายกันแล้วเรามาแยกแยะว่าอะไรบ้างที่เป็นสาเหตุและเป็นปัจจัยมีผลต่อการออกกำลังกายสำหรับตัวเราและการดูแลสุขภาพนักเรียนยกมือขึ้นมากำหมัด อย่าต่อยหน้าตัวเองนะ กำหมัด เก่งแขนช้าๆเก่งไว้มีมีคนจับข้อมือนักเรียน จับไว้มีคนจับจินตนาการ จินตนาการอ้าวค่อยๆงัดข้อขึ้นมาดึงขึ้นมาช้าๆเก่ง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 ไว้ และแบมือออกแบมือออกบอกว่าจ้าเอ๋ดิ เออโอ้โห แสดงว่าลูกศิษย์ครูมีจิตวิญญาณสมบูรณ์ ลองคุยกับนิ้วโป้งสิครับนักเรียน อ่ะ พูดพร้อมกันโป้งจ๋า ชี้จ๋า เดี๋ยวนิ้วกลางจะไปกินข้าวเที่ยงกันนะ นิ้วนาง วันนี้ตอนเย็นเราไปช้อปปิ้งกันนะ นิ้วก้อย เดี๋ยววันนี้เราจะโทรศัพท์ไปหาแฟนหนุ่มนะ นักเรียนคิดว่าทั้งห้านิ้วนี้มันจะเชื่อเราไหมครับ เพราะอะไร มันอยู่ในมืออะไร เออมันอยู่ในมือของเรานักเรียนจะฉีกนิ้วไปทุกนิ้วได้ไหม ไม่ได้ ครูเสือให้นักเรียนเห็นว่า มือของเรามันมีกี่มือ สองมือเราจะเอามือของเราวันนี้มาดูแลสุขภาพตัวเราได้ไหมครับ ได้อย่างน้อยนักเรียนได้ออกกำลังกายแล้วลองกำแบกำแบดิ กำแบกำแบเอามือถูกัน เอามือมาปะแก้ม อุ่นไหมครับ นี่แหละเราเริ่มรักตนเองแล้วเรามาดูแลสุขภาพดังนั้นผลการเรียนรู้ที่คาดหวังในวันนี้ไปดูกันเลยผลการเรียนรู้ที่คาดหวังวันนี้นะครับรู้และเข้าใจการออกกำลังกาย อะไรคือการออกกำลังกายนักเรียน อะไรคือการออกกำลังกาย จับคอเพื่อนบีบเขย่าเขย่า จับพุงตัวเองมาเขย่าเขย่าเขย่า ได้ไหม จับไม้หน้าสามวิ่งไล่สุนัขควบตีตูดมันได้ไหม เดินไปผ่านเสาไฟจับไฟฟ้าสายไฟช็อตตัวเอง ชาร์จพลังงานได้ไหม อ้าวเขาบอกการออกกำลังกายคือการเคลื่อนไหว นักเรียนก็เคลื่อนไหวไงจับไฟฟ้าช็อตเต้นอยู่ตรงนั้นน่ะ ใช่เปล่า กินข้าวเป็นการออกกำลังกายไหม โอ้นักเรียนกินข้าวคำหนึ่งกระโดดโลดเต้นแอโรบิกไปสักสามสี่รอบหันมาอีกทีลงหายหมดแล้ว เขาบอกการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีแล้วเราต้องดูเวลาสถานที่ให้เหมาะสมใช่ไหมไม่ใช่ไปงานลาตีไปงานแต่งงานกันนักเรียนใส่ชุดพละชุดแขนสั้นเกงสั้นวิ่งไปไหน วิ่งในลานแต่งงานเป็นไง คนทั้งงานดูใครครับ เขาจะบอกว่าเราเป็นคนอะไรครับ เอออย่าไปทำนะ เขาบอกว่าการออกกำลังกายเป็นการส่งเสริมสุขภาพจริงไหมครับ จริงไหม จริงเรามาดูตรงนี้ครับ อ่านักเรียนมาดูพร้อมกัน อาถามว่านี่ใช่การออกกำลังกายไหม การทอผ้าของชาวเขาอะไรนักเรียนเห็นทอผ้า เห็นอะไรเป็นการทอผ้า โอ้กีกระดก กระดกกีนะครับ กีกระดกก็คือเขาเป็นลักษณะของภูมิปัญญา การเคลื่อนไหวอย่างนี้ ฟังให้ดีนะ คนเราเนี่ยมีความรู้มากเนี่ยมักจะละเลยเขาบอกว่าการออกกำลังกายทุกอย่างเนี่ยที่เป็นกิจกรรมของการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง เป็นการออกกำลังกายหมด การทำงานประกอบอาชีพการทอผ้าเป็นการออกกำลังกายไหมครับ เป็นผลการวิจัยครูเคยบอกนักเรียนแล้วว่าคนที่อายุยืนยาวถึงแปดสิบปีเกิดจากเกิดจากการทำกิจกรรมแบบสม่ำเสมอเช่นการทำกิจกรรมงานบ้านถูบ้านกวาดบ้านล้างจานพวกนี้เป็นกิจกรรมที่ทำให้คนอายุยืนเพราะมันเป็นการออกกำลังกายแบบไม่หักโหมดีไหมดีนะ อาดูต่อครับนักเรียน อันนี้ใช่การออกกำลังกายไหมครับนักเรียนดูนะช่วยครูดูด้วย เอาละ เนี่ยครับนักเรียน ใช่ไหมช่วยครูดูหน่อย การทอผ้า ใช่ไหมครับ ใช่ไหม ทำไมจึงการทอผ้าเป็นการออกกำลังกาย อะไรขยับบ้าง อะไรอีก อะไรอีก เออปากขยับไหม ขยับบอกกีกระตุกมันกระตุกไม่ติดปากก็พูดตาขยับไหม คนที่นั่งอยู่นานๆเก่งนานๆขยับนานๆในท่าอย่างนี้มีโอกาสเป็นฤทธิ์สีดวงได้ คนที่นั่งเรียนนานๆไม่ขยับก้นไม่ขยับโยกซ้ายโยกขวาก็เป็นฤทธิ์สีดวงได้ไหมครับ ได้ เห็นไหมแต่ประโยชน์ของการออกกำลังกายมีไหม มีเนี่ยแขนขาเขาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอไปดูต่อครับนักเรียน นะครับไปดูต่อ การออกกำลังกาย อันนี้คืออาชีพอะไรครับ แกะสลักไม้ อะไรที่เขาใช้ในการเคลื่อนไหว มือมีทักษะไหม นักเรียนครับมือและสายตามีการเคลื่อนไหวส่วนใดบ้างที่ไม่ได้มีการเคลื่อนไหว อ่าส่วนขา นักเรียนบอกว่านี่คือการออกกำลังกาย แต่ออกกำลังกายส่วนไหน เออส่วน ส่วนบนนะครับอ่ะดูต่อ เดี๋ยวคุณให้นักเรียนแยกแยะนะครับ ไปดูต่อนะครับ ไปดูภาพต่อไป ครูจะให้นักเรียนดูภาพอะไรเอ่ยลองเดาซิ อันนี้ใช่การออกกำลังกายไหม ใช่ไหม ครูถามนักเรียนว่าใช่ไหม ทำไมจึงไม่ใช่ ฮะ อ้าวนักเรียนบอกการออกกำลังกายคือการทำกิจกรรมไงหุ่นไล่กาก็ทำไหม ไล่อะไร เออ รู้เรื่องไหม เออรู้เรื่อง ครูให้นักเรียนสร้างประโยคหนึ่งประโยคการออกกำลังกายคืออะไรทำลงไปในสมุดเดี๋ยวนี้เลยครับ เอาละสิ เดี๋ยวกูจะไปถามทีละคน การออกกำลังกายคืออะไรในทัศนะแนวความคิดของตัวนักเรียน นะในความคิดของตัวนักเรียนเอง เครียดเครียดใช่ไหมครับ เนาะเดี๋ยวครูจะถามนะครับ ครูจะสุ่มไปถามทีละคนเดี๋ยวกล้องจับคนไหนคนนั้นตอบเลยนะครับ โอ้โหรู้สึกหัวใจเต้นแรงขึ้นนะครับตอนนี้ นี่แหละคือแรงจูงใจให้เกิดการออกกำลังกาย นะครับ ทำเป็นตื่นเต้นลองทำเลยนะครับ ปลายทางทำพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวมาสร้างคำจำกัดความของคำว่าการออกกำลังกายกัน อ้าวครูคิดว่าเวลาคงเหมาะสมเดี๋ยวกล้องซูมไปคนไหนคนนั้นตอบนะครับ อ้าวตอนนี้ครูเชื่อมั่นว่าอ้าว ปอเมอร์ เอาเอาไมค์ให้เพื่อนเอาไมค์ให้เพื่อน ส่งไมค์นักเรียนไม่มีผิด ด้วยความสง่าผ่าเผยของเด็กชาย เอออ้าวตอบเลยครับการออกกำลังกายของเราคืออะไร ดังๆดังๆเดี๋ยวหยุดก่อนได้ยินไหม เออเพื่อนอยากได้ยินเสียงคนหล่อๆอย่างเราน่ะ เออ เดี๋ยววันนี้เขาจะได้นอนหลับฝันดีนะครับ อ้าวเอาไมค์ให้เพื่อนใหม่เห็นไหมไมค์มันยังกลัวเราเลยเออเอาไมค์ให้เพื่อน เอาละครับ ของดีมาช้านะครับ อ่ะเชิญครับการออกกำลังกาย
การเคลื่อนไหวที่ต่างๆและอยู่กับที่ทำให้ร่างกายมีการขยับ
อีกทีนะครับดังๆดังๆ
การออกกำลังกายคือการเคลื่อนไหวที่ต่างๆอยู่กับที่ ที่ที่ในร่างกายมีการขยับเคลื่อนไหว
เช่นเอาลองทำให้ดูสิ ทำให้ดูทำไง
กระโดดตบ
กระโดดตบอ่ะลองกระโดดตบดูตรงนั้นแหละกระโดดตรงนั้นแหละ เพื่อนบอกว่าการออกกำลังกายคือกิจกรรมการเคลื่อนไหวเพื่อนบอกกระโดดตบเอาไม้ฝากเพื่อนไว้ก่อนอ้าวลองกระโดดตบดู เออ สมมติว่านักเรียนกระโดดตบแล้วขาลงมาโดนเหล็กที่โต๊ะเนี่ยมันเสียบขา ตรงนี้เป็นการออกกำลังกายไหม เหมาะไหมตรงนั้น ไม่เหมาะดังนั้นสถานที่การออกกำลังกายนักเรียนต้องดูด้วยไหมดูด้วยเห็นไหมเขาตอบถูกเพื่อนตอบถูกตอบถูกแล้วทำไงอ่ะเออ อ้าวคนต่อไป คนต่อไปคุณไม่รู้เป็นใครนะครับกล้องจับคนไหนคนนั้นตอบนะครับ อ้าว เอาไมค์ให้เพื่อน อ้าว
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสุวิทย์โพสีครับ
อ้าวมองมองมองหน้ามองหน้าเป็นการสื่อสาร
การออก การออก การออกกำลังกายคือ การ การใช้กำลังกายในการออกกำลังกายครับเช่นมือ
ใช้กำลังเลยนะ
กล้ามเนื้อแขนขาเป็นต้นครับ
อืม แขนขาเป็นต้น เอากล้ามเนื้อแขนขาชักออกมาแล้วเต้นดูดิกดูดิกดูดิกได้ไหมได้นี่คือการออกออกกำลังกายลองไปฟังดูเสียงผู้หญิงบ้างไหม ดิถ้าเห็นด้วยผู้ชายปรบมือ เออ อ้าวเอาไปสุภาพสตรีบ้าง อ่า เอาไหมให้เพื่อน การออกกำลังกายในทัศนคติของเกอะไรครับ เกวลิน อย่าอย่าอย่าตื่นเต้นมากอย่าบิดหัวไมค์กูนะ
คือ
อ่ะการออกกำลังกายคืออะไรครับ
คือการ ที่ร่างกายขยับเคลื่อนไหวทีละนิดก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง เช่น การเดินเป็นต้น
จบไหม จบแล้วเวลาระหว่างการเดินปกติกับการวิ่งหนีสุนัขนี่อันไหนดูตื่นเต้นกว่ากัน
การวิ่งหนีสุนัข
การวิ่งหนีสุนัข อ่ะปรบมือให้เพื่อนนักเรียน ขออีกคนหนึ่งผู้หญิงอีกคนเดียวคนสุดท้ายสรุปด้วย นักเรียน นักเรียนลองลองหันมายิ้มหวานกับเพื่อนๆดิเอาเอาไมค์ให้เพื่อนนักเรียน
การทำให้ร่างกายเราเคลื่อนไหวทำให้ร่างกายได้รับประโยชน์ทำให้ร่างกายแข็งแรง
ร่างกายมีการเคลื่อนไหว ประโยชน์ก็คือร่างกายเป็นไงครับ
แข็งแรง
แข็งแรงนักเรียนจะออกกำลังกายประเภทไหนบ้างที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงยกตัวอย่างเช่น
วิ่งค่ะ
การวิ่งเห็นไหม วัยรุ่นอย่างพวกเรานึกถึงการวิ่งเป็นหลัก ถูกไหมครับ เพราะเรามีความรู้สึกว่าการวิ่งคือการออกกำลังกายอ่ะปรบมือให้เพื่อน ครูไม่ได้หมายความว่านักเรียนผิดนะครับ นะ อ่ะมามาดูตรงนี้ อันเนี้ยเขาออกกำลังกายไหม ทำไมไม่ออกก็ขยับพุงอ่ะ เขาบอกว่าคนเราเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ย เขาบอกคนเราที่ไม่ค่อยสนใจดูแลสุขภาพตัวเองมากนัก จะปล่อยตัวเองปล่อยปละละเลยนึงพักผ่อนไม่เพียงพอ นอนไม่หลับ กินมาก ไม่รู้จักอิ่มกินจุกกินจิก ตัวขี้เกียจเกิดขึ้นเกิดภาวะอะไรขึ้นครับ เกิดภาวะโรคอ้วน พอคนเกิดภาวะโรคอ้วนปัญหาตามมาครับคนที่ขาดการออกกำลังกาย ยังยังยังไม่พูดถึงโรคนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเช่น บางคนนอนหลับตอนกลางคืนหลับแบบสนิทการหลับแบบลึกก็คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยหยิกก็ไม่รู้ตกเตียงก็ไม่รู้สึกนั่นคือหลับแบบลึก แบบหลับแบบตื้นคือหลับแบบผวากึ่งหลับกึ่งตื่น ทีนี้มาดูกันว่าการหลับแบบลึกมันปล่อยทำให้การหายใจนั้นหยุดชะงัก เพราะ ภาวะของการหยุดหายใจ มันเกิดขึ้นตอนหลับ คนที่นอนผวากลางคืนนักเรียนเคยนอนผวากลางคืนไหมครับ สะดุ้งเฮือกนั่นก็หมายความว่าสมองสั่งสั่งให้ระบบการหายใจตื่นขึ้นระบบการหายใจสั่งให้สมองตื่นทันทีเมื่อร่างกายนั้นขาดอากาศหายใจประมาณกี่นาทีครับ หนึ่งนาที หนึ่งนาที พอสมองสั่งให้ระบบร่างกายตื่นเพราะอากาศหายใจนั้นไม่มี เกิดการผวาตื่นตื่นขึ้นตอนกลางคืน ไอ้ฝันนั้นอีกแบบนึงแต่การขาดหายใจก็เป็นอีกเรื่องนึง ทีนี้สมองคนเราเนี่ยขาดออกซิเจนประมาณสี่นาทีเนี่ยเซลล์สมองตาย แต่พอห้านาทีสมองพิการตลอดชีวิต หรือหลับไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่หัวใจเต้นรู้สึกหมดนี่คือเซลล์สมองตาย ดังนั้นร่างกายขาดออกซิเจนเพียงแค่หนึ่งนาทีร่างกายสมองสั่งให้ร่างกายเป็นไงครับตื่นสะดุ้งเฮือกขึ้นมาเฮ้ยมันอะไรเกิดอะไรขึ้นแต่หารู้ไหมตัวเองนอนอะไรครับ นอนกลน ไม่ใช่นอนตาย ภาวะการนอนกรนมันเกิดขึ้น การเต้นของหัวใจชีพจรของคนเราก็เกิดขึ้น เพราะโดยปกติแล้วโดยปกติแล้วมาดูตรงนี้นะครับมันมีผลกับตัวนักเรียนมาก ครูก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เอาเป็นขั้นบันไดให้นักเรียนต่อ